ถ้าจะพูดถึงเรื่องวิชากังฟู เป็นเรื่องที่พูดกันไม่รู้จบ คนส่วนมากจะมองวิชากังฟูและไทเก๊กไปในแนวทางของการออกกำลังกายเท่านั้น ต่างก็เชื่อว่าไม่มีกำลังภายในห่อเหินเดินอากาศใดๆทั้งสิ้น มีแต่ในภาพยนตร์ แต่ก็ยังมีบางคนไม่เฉพาะคนจีน แม้แต่คนไทยเอง ก็ยังเชื่อหัวปักหัวปั๊มว่า คนจีนสมัยก่อนที่เรียนวิชากังฟูและไทเก๊กมีกำลังภายในจริง สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ มีพละกำลังมหาศาลผิดมนุษย์มนา บ้างก็ยกตัวอย่าง ท่านปรมาจารย์คนโน้นคนนี้บ้าง ท่านปรมาจารย์หวงเฟยหง ท่านปรมาจารย์หยงซุนยิบมัน รวมถึงยาจกซู เจ้าของตำนานหมัดเมา และบรูซลีเป็นต้น โดยมีฝรั่งจำนวนมาก ได้มีการสืบเสาะค้นหาเรื่องวิชากังฟูอย่างแท้จริง หาหลักฐานต่างๆ การต่อสู้ของปรมาจารย์สมัยก่อน แต่ก็ยังมืดมนไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้น ว่าปรมาจารย์พวกนี้จะสามารถทำได้อย่างในภาพยนตร์ จนกระทั่งมาเจอหลักฐาน การต่อสู้ของปรมาจารย์ทั้งสองที่เกาะมาเก๊าที่ถือว่าโด่งดังที่สุดในยุค 70 ปีก่อน แต่การประลองวิทยายุทธของท่านทั้งสอง กลับกลายเป็นเรื่องฮาขี้แตกขี้แตนไปทั่วโลก เรียกว่าเอาจิงโจ้มาต่อยกัน ยังดูมีลีลาสวยงามกว่านั้นอีก บางคนถึงกับกล่าวว่า การต่อสู้ของไทเก๊กและกังฟูจะถึงคราวเสื่อมสลายในคราวนั้น แต่ต่อมาก็มีผู้ฟื้นฟูวิชากังฟูขึ้นมาใหม่ ในยุคปี 1970 ถึงปี 1980 เขาคนนั้นคือบรูซลีนั่นเอง เขาได้ดัดแปลงวิชาการต่อสู้ของกังฟูให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ผสมผสานกับยิมนาสติก และการชกการต่อยให้ทันสมัยดูสวยงามยิ่งขึ้น ช่วงนั้นทำให้กังฟูกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง และภาพยนตร์ที่เขาได้แสดงก็ได้โปรโมทวิชากังฟูให้โด่งดังไปทั่วโลก เขาได้ออกแสดงโชว์วิชากังฟูอันแข็งแกร่งไปเกือบทุกประเทศทำให้วิชากังฟูกลับมาโด่งดังเป็นพลุแตก ทุกคนเชื่อในความเก่งฉกาจของบรูซลี ถึงขั้นมีการเปรียบเทียบระหว่างเขากับมูฮัมหมัดอาลี ยอดมวยสากลชื่อก้องโลก ถ้าชกกันใครจะชนะ แต่ก็มีหลายคนสงสัยว่าบรูซลีเก่งจริงหรือ เพราะการออกแสดงโชว์วิทยายุทธตามที่ต่างๆของเขา เป็นการออกโชว์กับเพื่อนๆและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้น โดยที่เขาไม่มีโอกาสต่อสู้กับนักสู้มืออาชีพเลย แม้แต่ครั้งเดียว แต่หลายคนก็บอกว่านั่นเป็นความฉลาดของเขา คนที่เก่งในภาพยนตร์กับการต่อสู้จริงมันคนละเรื่องกัน ถ้าเขาต่อสู้จริงและเกิดพ่ายแพ้แบบหมดรูป ชื่อเสียงทั้งหมดที่สั่งสมมาก็ต้องมีอันมลายหายไปในทันที จะสังเกตว่าระดับปรมาจารย์กังฟูของจีนที่ยังมีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะไม่เคยต่อสู้จริงกับใครๆเลย พวกเขามีแต่แสดงโชว์พละกำลังความแข็งแกร่ง ความสวยงามของท่วงท่า และพละกำลังภายใน โดยให้ลูกศิษย์เป็นหน้าม้า บุคคลที่เห็นการแสดงโชว์ของปรมาจารย์พวกนี้แล้วก็จะแบ่งออกเป็น3จำพวก จำพวกแรกคือไม่เชื่อเลยจำพวกที่สองเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจำพวกที่สามเชื่อสนิทใจแค่นี้ท่านปรมาจารย์เหล่านั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ดีกว่าออกไปชกจริงเจ็บจริงและก็แพ้มาแบบจริงๆลูกศิษย์ลูกหาในสำนักก็พลอยหายไปหมดและชื่อเสียงก็หายไปหมดสิ้นสู้หลอกคนไปวันๆยังดีกว่า ไม่แน่นะอีก100 ปีต่อมาท่านปรมาจารย์อ้วนแห่งเวียดนามน่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้หวงเฟยหง นั่นเราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ปรมาจารย์ยิปมันปรมาจารย์หวงเฟยหงยาจกซูบรูซลี ที่ยังมีชื่อเสียงอยู่จนบัดนี้และหลายคนเชื่อว่าท่านปรมาจารย์เหล่านี้เก่งจริงเพราะท่านเหล่านั้นไม่เคยชกจริงกับนักชกมืออาชีพเลยนอกจากการแสดงโชว์หรือเตรียมกันมาเท่านั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นคงจะแพ้ท่านปรมาจารย์เหลียวปิง ท่านสำเร็จวิชาหัวเหล็กกำปั้นเหล็กและหำเหล็กบนเทือกเขาเทียนซานมาแล้ว และท่านปรมาจารย์เสี่ยวปิงนี่แหละที่เก่งกล้าสามารถที่สุด ท่านท้านักมวยไทยชาวจีนชกในคราวเดียวกันถึง3 คน การชกเริ่มขึ้น
เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านในช่วงปีใหม่นะครับเนาะโอ้โห 2566 แล้วพวกนะเห็นไหมท่านปรมาจารย์เสี่ยวปิงกันตัว เอาคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับเนาะที่พากย์ในช่วง 2566 หรือปีใหม่ ท่านปรมาจารย์เสี่ยวปิงกันนะชกกับมวยไทยชาวจีนนะครับ บ่รู้จักสื่อเอาสมมุติชื่อว่าเสี่ยวหอยอันตัว เอานั่นนะเห็นว่าเสี่ยวหอยเตะการข้ออันล่ะเอามาแลกภาพชาพุ่นนะโอ้โหพี่น้องเอ้ย มีหอดเดินย่นเนี่ยเอา หลากข้อมาแท่งบ่เนี่ยเอานั่นน่ะเบิ้งมัดอีเป๋อของท่านโอ้โห เอาลองเบิ้ง ว่าบ่ยังดอกไปสามมวยไทยพะนะพวดนะเอาพวดนะเอาพวดนะโอ้โห พี่น้องเอ้ยไว้สันถือกระต่ายแล้วมัดของท่านนั่นน่ะ เอาว่าจังไดนั่นนั่นเอานั่นเฮ้อ เอาพวดนะลองเบิ้งที่พลังของท่านนั่นน่ะ ไว้บี้เดินย่นพร้อมแล้ว <laughs> โอ้ยเอาถึกยันข้างกระไตเนาะครับเนาะ มันสิดังป้องล่างอยู่ติว่างั้นเฮ้อ เอาว่าจังไดเอามาแลกภาพชาว่าท่านถึกยันจังได เนี่ยจ้วงในมัดควรแล้ว เอานั่นนะ <laughs> โอ้ยเอามาแล่ต่อเนาะครับเนาะ เอาแน่โอ้ เอาถึกเตะเขาข้างกระไตอีกแล้วพี่น้องเฮ้อ อู้ยคนขี้ทางแบบเอากรรมการนับบ่เฮ้อ เอาหนึ่งหน่ออะสองหน่ออะสามอะเสีย ห้าหน่อ หกหน่อเอามึงนับกูเฮ็ดหยังกูว่าท่านถึกหยังอยู่
พนะท่านว่า ลองเบิ่งท่านเสียวขึ้นพวนนะโอ้โหวื้อไปแต่ละบาทพี่น้องเอานั่นน่ะเอานั่นลองเบิ่งเอาตายคักๆมวยไทยเอาว่าจังได เอาพวนน่ะโอ้โห ทุ่มทั้งตัวนั่นแหล้ว พวนนะโอ้ยพลังของท่านช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินนั่นแหละเอากรรมการแยกออกมา <laughs> อุ้ย เบิ่งทางนากัน ว่าเป็นสิ900,000อยู่ติ มีหอดเดินย่นแถมอีก ร่วมกันกับล้านซี่แล้วพวดนะถือเขาอันแล้วท่าน เอา โอ้เนี่ยไม่หยังอีก ถือหยังเอามาแลกภาพชาเอาเนี่ย <laughs> ข้างกระไตเล็กท่านถือเตะอีกแล้ววันเถอะ เอากรรมการ ให้สัญญาณชกนะ เอานะเซี่ยวหอยถีบไส้ของนาท้อง พวดนะ เอาล่องเบิ้ง ไว้ประมาทท่านบ่ได้ดิไว้ไอ้มัดผู้ผาแล้วท่านพวดนะโอ้ย สันถือกับ ข้างตกปอกแล้ว เอากรรมการแยกออกมา ลองเบิ่งตีก็มีหลายท่านถามช่องกาดำไปไหนนะครับเนาะก็ปรากฏว่าโดนปิดนะครับช่องกาดำ Channel เนื่องจากว่าสถานะชุมชนไม่ดีนะครับ เอานั่นเห็นไหมเห็นตัวท่านล็อกข้อแล้วเนี่ย พวดนะโอ้ย ท่านสิหักข้อนตัวท่านว่า เอากรรมการแยกออกมาให้สัญญาณชกต้อนแล้วเนี่ย เอานั่นเห็นว่าถึงมวยไทยเตะเขาเอาเตะเขาดาก เฮ้ยว่าจังได เอาเตะเขาหัวนมแล้วท่าน
มาเตะกูเฮ็ดหยัง
พนักท่านว่า เอาว่าจังไดนั่น ท่านหยุดหายใจนะครับเนาะเนี่ยหลังจากใช้พลังไปหลายเติบ พวดนะมือมาอีกแล้วมัดอีเปอ <laughs> เอา MuayThai เอามวยไทยขยับเข้าหา ท่านเปลี่ยนการแล้วเตะใส่ละเอาถือเตะเขาคาต้อย พวดนะท่านวื้อมัดโอ้โหพี่น้องเอ้ย นี่แหละมัดกังหันนรกของแท้ละไว้นั่นเห็นว่า ล่ามวันเด็กเกอร์ก็เลียนแบบท่านนั่นแหละ กังหันนรกตัว เอา ลองเบิ้งเอามวยไทยก็ยอกแยกยอกแยกเอาเตะขัว <laughs> พวดนะเฮ้อ เอาว่าจังไรตีเขาวะเฮ้อ เอาน่ะตีเขาเข้าไป
อาอยากออกมา
เฮ้อเอาเนี่ยเอากรรมการนับแล้วที่นี่ท่านเจอเขา
อาสามสี่ห้า ห้าหก อาเจ็กหน่ออาแปกหน่อ อาสู้ได้บ่ตัวนี้ สู้ได้จักน้อยอยู่
พนาท่านว่า เอาจังไดให้ชกต่อเอามวยไทยขยับเข้าหาขวดท่านดึกไปเทละบาท นี่เราไอ้หมัดค้อนตอกสิวเราท่าน ไว้คนแรกที่ได้สายานี่
พ่วนนะเห็นบ่จิ้งจกฟาดหาง เอานั่น เอาล่องเบิ่งตีพ่วนนะเว้ยมีหอดเดินย่นเอานั่นนะ <laughs> เอาถึกเตะขาลมแล้วครับ เอาพ่วนนะเห็นบ่ขี้เกียจฟาดหางอะนะเอาหรือจิ้งจกฟาดหางเนี่ย โอ้โห ถึกต่อขาลมทวนบะนึง เอาลุกขึ้นมาเอาเดินย่นขึ้นมาก่อน <laughs> เฮ้ย ลั่นจอดเฮลิคอปเตอร์ดอกเนี่ยนะเอาเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาว่าจังไดโอ้โห เอาถีบเขาขี่โพนนะครับเนาะเอาตบปอก <laughs> คนที่ทั้งแบบมันแล้ว เอากรรมการนับอีกแล้วเนี่ยเอาคือนับทันไว้แท้
อาสัมอาเซีย ฮะ วัก อาเจ๊กหน่ออาแปกหน่อสู่ไรวะ
สู่เยอะพะนะท่านว่า เอาท่านยังบ่ยอมแพ้นะครับเนาะไว้
ว่าจางนอกมวยไทย
แล้วนั่นเห็นบ่ ลองเบิ่งที เอาว่าแต่ได้มวยไทยกันไว้ระวังตัวคือกันละวะ เพราะมัดของท่านนี่ตีภูเขามาแล้ว8 ลูกมันต่อ เอาลองเบิ่งทีนั่นน่ะเฮ้อ ว่าจังได เฮ้อเอาท่านจุกกันแล้วถือถีบท้องดูไร เฮ้อถีบขึ้นก็ได้พนักท่านว่า เอามวยไทยเอาเตะขัวเขาขี่โพน <laughs> เอา พวดนะไว้ลองเบิ่งท่านเตะครับพวดนะจ้วงด้วยมัดนั่นแหละเฮ้อว่าจะได้เสียวหอยเอาเสียวหอยถอยกรูดกันเห็นว่าท่านเคาะเข้าไปแต่ละบาทลองเบิ่งที่นั่นนะอันท่านลุยโอ้ ถึกสวนเขาค้างดังดังป๊อกแล้วงั้น เฮ้อเนี่ยเห็นว่ามัดท่านตบเข้ามาเนี่ย เว้ย พลังของท่าน เอาแน่ <laughs> เออถอยเอ็นแล้ว
มึงตีหัวหลังกูเฮ็ดหยัง
พนะท่านว่า เฮ้อ ถึกสวนบัดนี้ก็ยังเศร้าแล้วล่ะพี่นี่ท่าน เอาว่าจังได เว้ย เนี่ย อ๋อท่านถอยรวบรวมพลัง เอาเนี่ยถึกสัวครั้งดังแล้ววันนี้เอาว่าจังไดนั่นน่ะเอานั่นน่ะพลังของท่านมาแล้วเว้ยไอ้หมัดทุบง่อนตอนแล้วเนี่ยโอ้โห เอาถือก้อนนะครับเนาะเนี่ยโอ้ยเทิงการข้อพี่น้องเอ้ย เออนั่นน่ะ เอานั่นน่ะโอ้โห เว้ยเอามวยไทยว่าจังไหนมวยไทยมวยไทยชาวจีนเอาไปจะมาเขามาโอ้โห ใส่การข้อดังโป้งล่างเลยพี่น้องเอ้ยเอา ลุกบ่ลุกเอา สายลายข้างแท้ เฮ้ยเป็นการประจานท่านเกินไปดอกนะเอา งัดเขียวปลอมออก <laughs> เอา โอ้ยท่านแพ้นอกนะเอามาแลกคนที่สองนะครับเนาะเอาท่านบอกว่าแพ้คนแรกแต่ว่าสินอกสองคนสุดท้ายแล้ว2 ใน 3แล้วท่านว่าพวนเห็นว่า
ท่อไผ่อาจารย์สิใส่พลังขังสวงสวกเด้
เอาคู่ชกคนต่อมาของท่านหวังสีเจ้านะเอานั่นนะโอ้ยเอาไหนท่านที่น็อกแล้วยกแรกท่านว่าพวดนะโอ้ยออกมาเต็มที่แล้วพลังของท่านเอาว่าจังไดหวังสีเจ้าตีเข้าเอานั่น เอานั่นโอ้ยเอาท่านวื้อมัดนั่นแหละโอ้สู้กับเขานะครับเอามัดกับเขาตัวเอาลองเบิ้งพลังของท่านเอาหวังสีเจ้าวื้อซ้ายขึ้นคือกันแล้ววะเอาท่านเอานั่นนั่นนั่นเอาคือเป็นกังกะกังกังสันโอ้ยโอ้ยตกปอก
แม่งอาจารย์โดงหยังวังหังคุ้งกรรมกัง
เอากรรมการนับเอามาแล้วภาพชาโอ้ยมัด ดึกไปโอ้ยถือข้อกับข้อรุดแล้ว พลังของท่านมันตีผู้เขาล่มมาสามลูกนั่นแหละเนี่ยหัวกับดุดพ่อหัว เอาว่าทั้งใด เอานั่นเอาไหนโอ้ยเจอเขาขี่โพนสองดอกพี่น้องเอ้ย เอา ท่านถอดหัวออกไปแล้วเนี่ยเอาโอ้ยเอาเจอเขาเต็มๆแล้วโอ้ยนั่นนะ โอ้ยเขาดูกสวงเอาว่าจังได เฮ้อ อุ้ยเบิ่งท่านสู้เหลือเกิน เอาดูรูปร่างของท่านนี่เล็กกว่านะเนี่ยแต่พลังของท่านนี่ยิ่งใหญ่กว่าวันเถาะ เฮ้อว่าจังได MuayThai เอาตีไส้ของน้าท้องเฮ้อเอานั่นนั่นเฮ้อเอานี่แม่นี่แม่กังกะกังกามเลยโอ้ยผู้ตีกับบริโตนเนาะครับเนาะเอานั่นเห็นไหมสอยเขาข้างกระไตโอ้ยดังป้งล่างไปเดียว เอากรรมการยุติการชกกันแล้วเอา บ่ท่านลูกอยู่ เอาว่าจังได เอามาแลกคนที่สามเนาะครับเนาะบัดนี้โอ้โห เอาท่านว่าแพ้สองคนว่าเป็นหยังสินอกคนที่สามมาแล้วโอ้ยลองเบิ้ง เอาคนที่สามนี่ท่านบอกว่าเอาให้ใส่ตะมัดมันเถอะเนี่ยห้ามใส่เข้ากับเตะเนี่ยเพราะว่าท่านว่าท่านจุกมันเถอะ สันใส่ตะมัดเนี่ยจังไดก็สู่พลังท่านบ่ได้ท่านว่าเนี่ยพวนนะเห็นว่าพลังมัดอีเปินเหรอเนี่ยลองเบิ้งนั่นท่านเขาหาเหรอ โอ้ ยเอาว่าจังไดมันก็จะหงายเงือบหลดเฮ้อเอาแน่เอาแน่เฮ้อเอานั่นน่ะเฮ้อเอานั่นโอ้ยโอ้ยเอาเอาโอ้ยเอากรรมการว่าจังไดเฮ้อ
บ่เป็นหยัง
พนะท่านว่าเฮ้อ เอายุติการชกเลยที่นี่ โอ้ท่านงัวโศกบอกยุติการชกมันเถอะเพราะเขาว่าย่านท่านตาย เอามาเบิ่งภาพช้าว่าเป็นจังไดคือจบเร็วแท้ เว้ยคนที่สามเลยเนาะท่านกับเบิดกำลังแล้ว พวนนะโอ้โหดึกไปแต่ละบาท ว่ามันตีตะปูเอารถ เฮ้อเนี่ย พวนพวนพวนโอ้ยอุ้ยสันโดนลูกนี่ไหมพี่น้องเอ้ยโอ้ยนั่นเฮ้อ เฮ้อ
เอามึงตีขังหลังกูเฮ็ดหยัง
พนักท่านว่า ว่าตีครั้งดังเขาก็ลำข้างกระไตนเหรอ เฮ้อลองเบิ้งเอานั่นน่ะ <laughs> เอาแน่ โอ้ยเอาโอ้ยหนาไงเงือบ โอ้ยแต่เรือตนสัตว์เนาะครับเนาะเอาซึ่งก็ปรากฏว่าท่านยกชัยชนะให้คู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งบนเถาะ จบสละละ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ